Om Shanti.
Om Shanti วัน นี้วันที่
Today is twentieth March twenty twenty-two
ยี่สิบเดือน มีนาคมปี สองพันยี่สิบสองเราจะฟัง
and we shall listen to the Avyakta versions of Avyakt.
คำพูดอแวกของอแวกบับดาดา
These Avyakta versions were spoken by Avyakta BapDada
คำพูดอแวก นี้นั้นได้พูดโดยอแวกบับดาดา
on first March
ในวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปี
nineteen ninety-eight.
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
The title for today's Murli is
หัวข้อ ของเมรีในวันนี้ก็คือรากฐาน
The Foundation of Brahmin Life
ของชีวิตบรามินก็คือ
is the Divine
เทพปัญญาหรือสติปัญญาที่สูงส่งและ
Intellect and Spiritual Vision.
สายตาจิตวิญญาณ
Today,
วันนี้บับดาดา
BapDada, the bestower of a divine intellect
ผู้ประทาน สติปัญญาที่สูงส่ง และเป็นผู้
and the bestower of
ประทาน สายตา จิตวิญญาณ
spiritual vision, is seeing the children
กำลังดูลูกๆจากทุกๆที่
from everywhere who have received a divine intellect.
ผู้ที่ได้ รับ สติปัญญาที่สูงส่ง
At the moment of Brahmin birth,
ในชั่วขณะ ของชาติเกิดบรามิน
each Brahmin child
ลูกบรามินแต่ละคนได้รับ
received both
พรเหล่านี้ทั้งสอง
of these blessings, the blessings of
พร ของการมีสติปัญญาที่สูงส่งและมี
divine intellect and the spiritual vision.
สายตาของจิต วิญญาณ
So Baba says,
บาบาพูดว่า
each
ลูกบรา มินแต่ละคนได้รับ
Brahmin has received these blessings from Baba.
พรเหล่า นี้ทั้งสองจากบับดาดา
You have all received
ลูกทุกคนได้รับ
a divine intellect
สติปัญญาที่สูงส่ง
and spiritual vision
และการ มองเห็น จิตวิญญาณเป็นสิทธิกำเนิดของลูก
as your birthright. Baba has given both these blessings
บาบาให้พรทั้งสอง
as a birthright.
เป็นสิทธิกำเนิดกับเรา
These blessings are the foundation of Brahmin life.
พรเหล่า นี้นั้นเป็นรากฐานของชีวิตบรามิน
The attainment of
การ บรรลุผลของ
these two,
ทั้งสองนี้นั้นถูก รู้จักว่าเป็น
known as Brahmin life,
ชีวิตบรามิน
life
ชีวิตของการเปลี่ยนแปลง
transformation,
หรือการ
or
ตายขณะมีชีวิต
dying to life. Acha,
อัจฉะ
to all the souls
ถึงลูกๆดวงญาณทั้งหลาย
who are blessed with divine intellects
ผู้ที่ได้รับ พร
and spiritual vision,
ด้วยสติปัญญาที่สูงส่งและสายตาจิตวิญญาณถึงดวง
to the soul who are embodiments of knowledge
ญาณ ผู้ที่เป็นตัวของความรู้และผู้
and constantly use the power of their divine
ที่ใช้พลัง สติปัญญาที่สูงส่งของเขา ตลอดเวลาตามงานและ
according to the task and the time.
ก็เวลา
To the souls who constantly do service
ถึงดวงญาณผู้ที่ทำงานรับใช้ด้วยรูป ร่างหน้าตาเทวดานางฟ้าของเขาตลอดเวลา
with their angelic features and are natural and easy effort makers,
และเป็นผู้เพียรพยายามอย่างเป็นธรรมชาติและง่ายดายด้วยความรักและการจดจำและลึกถึงของบัพดาดาขอนามัสเต
BapDada's love, remembrance and In the end, Baba was giving greetings for Holi to all the children
ในตอนจบบาบานั้นได้ให้การ ทักทายสำหรับโฮลีกับลูกๆทั้งหลาย
at the time of farewell.
ในเวลาที่จะจากไป
So BapDada gave greetings for Holi to all the children at the time of farewell.
บัพดา ดาให้การทักทายสำหรับโฮลี กับลูกๆทั้งหลายในเวลาที่จะอำลา ไป
It is always holy for the holy children.
มันเป็นโฮ ลีสำหรับลูกๆอัน ศักดิ์สิทธิ์อยู่
You are always colored by the color of knowledge.
เสมอลูกๆ ได้รับการแต้มสีจากสีของความ รู้
Congratulations and greetings
ขอแสดงความยินดี และทักทายกับลูกๆทั้งหลาย
all the children. Along with this, congratulations for flying with zeal and enthusiasm
พร้อมกับสิ่งนี้ขอ แสดงความ ยินดีสำหรับ การโบยบินด้วยความจริงจังกระตือรือร้นในชีวิตของลูกอัจฉะ
in your lives. Acha, Bap Dada's blessing for us
พร ของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวัน
today
นี้ขอให้ลูกนั้นไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอน
may you be unshakable, immovable, and a conqueror of matter
และเป็นผู้ชิดวัตถุธาตุ
by staying seated on the unshakable seat
โดยการนั่ง อยู่อย่างไม่สั่นคลอนบนที่นั่งของผู้เฝ้าดูที่ละวาง
of a detached observer. Whether matter creates upheaval
ไม่ว่า วัตถุธาตุจะผันผวนอย่างไร
or shows wonderful games,
จะแสดง เกมอันมหัศจรรย์อย่างไรก็ตามในทั้งสองเหตุการณ์
in both situations, souls who are conquerors of matter
ดวงญาณผู้พิชิตวัตถุธาตุเฝ้าดู
watch everything as detached observers.
ทุกสิ่งเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง
You take pleasure in watching a game.
ลูกนั้นเอาความ เพลิดเพลินจากการเฝ้าดูเกม
You do not get frightened.
ลูกนั้นไม่ได้ตกใจกลัว
Those who practice being seated on
ผู้ที่ฝึกฝนที่ จะนั่งอยู่บนที่นั่งอันไม่สั่นคลอนของสภาพผู้เฝ้าดูที่ละวาง
unshakable seat of the stage of a detached observer
ไม่สามารถที่จะถูก
cannot be shaken from their tapasya
เขย่า จากตาป เสียของเขา
by any situation
จาก เหตุการณ์ใดๆของวัตถุธาตุหรือผู้คนได้
of matter Matter and Maya play their games on
วัตถุธาตุ และมายาเล่น เกมของมัน
five sides.
ในทั้งห้าด้าน
So Baba says, matter and Maya play their games on five sides,
และ บาบาบอกว่า วัตถุธาตุ และมายานั้นเล่นเกมของ
and you just have to watch as
มันในทั้งห้าด้าน ลูกเพียงแต่ต้องเฝ้าดูเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง
detached observers. You will then be called unshakable,
แล้วลูกก็จะถูกเรียกว่าไม่หวั่นไหวและไม่ สั่นคลอน
immovable, and conquerors.
และเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุได้
Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่
those who stabilize their minds and intellects on the one Father
ทำ จิตใจและสติ ปัญญาของเขาให้มั่นคงอยู่กับพ่อผู้เดียว
become worthy of worship souls.
จะมาเป็นดวงญาณที่มีค่าคนสักกา ระ
I repeat, those who stabilize their mind and intellect on the one Father
สามผู้ ที่ ทำจิตใจและ สติปัญญาของเขาให้มั่นคงอยู่กับพ่อผู้ เดียวจะมาเป็นดวงญาณที่มีค่าควรสักการะได้
become worthy of worship souls. Acha,
อัจฉะ
Om.
โอมชานติ